โอกาสสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่จะได้ประสบการณ์มากกว่าแค่การเรียนรู้ โอกาสที่จะได้สัมผัสกับอาชีพและการทำงานจริง พร้อมมอบให้กับน้องๆทุกภูมิภาค
ทุนทวีภาคีเซ็นทรัลเป็นโครงการที่ดีหลาย ๆ เลยค่ะ เพราะเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้เด็กน้อยคนหนึ่งที่บ่มีประสบการณ์ ได้เข้ามาเฮ็ดงาน ฝึกฝนทักษะควบคู่ไปกับการเรียน แถมยังได้เลี้ยงตัวเจ้าของคือจั่งวัยรุ่นในต่างประเทศเลยค่ะ
ปลาปสามารถสัวตามาโลเลปเนมาโลตาเนมาสัวเลปมาตานกอเซเจมอดอมาเจวาเลปเนนาเปบาตามาโลเลเกขึ้นเจมอดอมาเจวาเลปเนบาระเบียบวินัยหมอดอแก้ไขสถานการณ์เลปเมญาเซเจมอดอปเนบาทักษะการเจรจาต่อรองหมอดอปเนบาทักษะโตโดบาลูกค้าดอกุมอสกอดอปัญญากคือเกขึ้นเจมอ
ส่วนตัวเองแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ชอบการทำงานในชีวิตจริงมากกว่าที่จะนั่งอยู่ในห้องเรียน เพราะในตัวดิฉันเองเนี่ยคิดว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมีการแข่งขันการจ้างงานที่สูงมาก แถมยังเน้นกันที่ประสบการณ์แล้วก็คุณภาพ ไม่ใช่ความรู้ที่เป็นแค่ตัวหนังสือ ดังนั้นเนี่ยโครงการนี้จึงตอบโจทย์ดิฉันมากๆ และนอกจากนี้ดิฉันสามารถนำความรู้ตรงเนี้ยไปต่อยอดในอนาคตได้ แล้วก็ที่สำคัญเลย ทุนเนี่ยเรียนฟรี สามารถเลี้ยงอาชีพ แล้วก็หารายได้เสริมในการเรียนให้เรา แล้วก็สามารถแบ่งเบาภาระให้ครอบครัวแล้วก็ทางบ้านได้อีกด้วยค่ะ
มากกว่ารายได้คือการได้มีโอกาสเติบโตในสายอาชีพ
ระหว่างที่เรียนอยู่ในโครงการนอกจากความรู้ในห้องเรียนนะครับ ยังสิได้รับความรู้จากหัวหน้างานที่ฝึกสอน แล้วก็พี่ๆที่ทำงาน เขายังมีการอบรมนะครับ เพื่อ upskill ในการทำงาน ได้มีโอกาสเติบโตในสายงาน และตอนนี้ผมได้เป็นหัวหน้าแผนก แล้วก็ได้เป็นผู้ช่วยช็อปส่วนตัวของลูกค้า วี ไอ พี ของสาขา ซึ่งเฮ็ดให้เรามีรายได้จากค่าคอมมิชชั่น นอกเหนือจากเงินเดือนอีกครับผม
ผมมีความภูมิใจในตัวเองมากๆครับ ผมจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีได้รับโปรโมทเป็น Shop Manager ครับที่ซูเปอร์สปอร์ตและในปัจจุบันตอนนี้ผมได้รับการโอนย้ายเข้ามาดูแลนักศึกษาในโครงการทุนทวิภาคีเซ็นทรัลครับ
ที่เซ็นทรัลนะครับก็จะมีการสอบนะครับเพื่อเลื่อนตำแหน่งนะครับในทุกๆปีนะครับน้องๆทุกคนนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าจะมีโอกาสเติบโตนะครับและก็มีอนาคตในสายงานได้อย่างแน่นอนครับซึ่งผมตอนนี้นะครับก็ได้โปรโมทนะครับเป็นผู้จัดการแผนกครับ Cashier and Service นะครับผมซึ่งตำแหน่งนี้นะครับก็ได้มาตั้งแต่ยังเรียนบ่จบนะครับ
ประสบการณ์ที่รายล้อมไปด้วยความอบอุ่นจากพี่ๆ ที่พร้อมต้อนรับน้องๆ คอยให้ความช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาในการปรับตัวระหว่างการเรียนและการทำงาน
ค่ะในช่วงแรกๆนะคะมีความกังวลเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าต้องจัดสรรแบ่งเวลาทั้งในเรื่องของการเรียนแล้วก็ทำงานนะคะไปพร้อมๆกันแต่ทางโครงการของเรานะคะจะช่วยเหลือเรานะคะในส่วนของค่าที่พักนะคะเดือนละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะจากคนที่มาจากต่างจังหวัดนะคะแล้วก็มาพักในกรุงเทพค่ะซึ่งในส่วนนี้นะคะช่วยแบ่งเบาภาระเราได้อย่างมากเลยค่ะ
เราไม่คิดว่าจะได้รับการดูแลเหมือนครอบครัวเลยนะคะ ไม่ใช่แค่พี่ๆหัวหน้างานเท่านั้นนะคะ และมีพี่ๆศูนย์บริการการศึกษานะคะ คอยให้คำแนะนำและคอยให้ความช่วยเหลือเราภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ตั้งแต่เข้าโครงการยันจบโครงการเลยค่ะ
น้องๆไม่ต้องกังวลนะคะว่าเข้ามาแล้วจะทำได้ไหมไม่มีประสบการณ์เพราะว่าเรามีพี่เลี้ยงคอยดูแลน้องๆตลอดโครงการค่ะรวมถึงดูแลหนึ่งเรื่องความปลอดภัยนะคะเรียกได้ว่าอยู่แบบครอบครัว iCare ซึ่งเป็นค่านิยมของ Central Retail ค่ะ
แม้แต่เรื่องของโควิดเอง ทางบริษัทก็มีนโยบายในการดูแลช่วยเหลือ ดูแลและป้องกันให้กับพนักงานอย่างเต็มที่ ทั้งเรื่องของการฉีดวัคซีน การสนับสนุนอุปกรณ์ในการทำความสะอาด และอุปกรณ์การป้องกันการแพร่ระบาดด้วยครับ
ประสบการณ์ที่รอให้น้องๆ ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง เพียงกล้าคิดกล้าทำ พร้อมเปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คว้าโอกาสเป็นมากกว่าการศึกษา คือการได้ทำงาน การได้เติบโต และความสำเร็จของเป้าหมายในชีวิต
เซ็นทรัลรีเทล บริษัทชั้นนำทางด้านค้าปลีกและบริการอันดับหนึ่งของคนไทย ได้ผนึกกำลังร่วมกับหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงผู้ปกครองของนักศึกษาในการพัฒนาเยาวชนไทย ให้มีทักษะความรู้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันและอนาคต สร้างอาชีพที่มั่นคง สามารถพึ่งพาตัวเองได้ เติบโตเป็นกำลังหลักสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศสำหรับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีความกล้าคิดกล้าทำ มีเป้าหมายในชีวิตอยากจะเติบโตตั้งแต่วัยเรียน มีใจรักงานบริการใฝ่เรียนใฝ่รู้และมีความรับผิดชอบ สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ทุกปี ทางบริษัทยินดีสนับสนุนทุนการศึกษาและสิทธิสวัสดิการต่างๆอีกมากมาย การันตีมีงานรองรับทันที พร้อมโอกาสเติบโตในสายอาชีพกับเซ็นทรัลรีเทลของเราค่ะ
ที่นี่เขาเตรียมทุกอย่างไว้ให้เราหมดแล้วค่ะ
และดูแลดีเหมือนลูกหลานเลย ขอให้ทุกคนกล้าเข้ามาสมัครกันนะคะ
ได้เรียนไปนำมีรายได้มีสวัสดิการที่ดี แถมยังได้ประสบการณ์ทำงาน โอกาสดีๆ แบบนี้หายากได้อค่ะ
ดอปมาโลตาเจเนมาตาเจเนตาปุยซาจิมอแต่ผลตอบแทนเลยเป็นนิบาเนราลามอ
โอกาสอยู่แค่เอื้อมนะครับรีบมาคว้าไว้นะครับ
มาเติบโต มาสร้างรายได้ และมามีประสบการณ์ที่ดีด้วยกันนะคะ
เฮาสกอร์ซาเดอเซ็นทรัลรีเทลหมอ
มาเป็นครอบครัวเซ็นทรัลรีเทลนำกันเด้อครับ
มาเป็นครอบครัวเซ็นทรัลรีเทลด้วยกันนะครับ
มาเป็นครอบครัวเซ็นทรัลรีเทลด้วยกันนะคะ